บรรยากาศนะครับผม ก่อนอุ๋งอิ๋งจะขึ้นนะครับ โอ้ สวยมากเลย ไม่น่าเลย สวยมาก เฮ้ย สวย สวยมากเลย เดี๋ยวให้ตังค์กินขนมนะ บอสก็กำลังจะขึ้นเวทีแล้ว
เป็นหยัง เป็นหยังนี่
อะไรนะ
เป็นหยังอ่ะ
ตะคริวกินค่ะ
อ๋อ
มา ยอดเลยครับวันนี้ครับ บอสมานะครับ คนเยอะมากครับ ตอนนี้เรารอลูกสาวออกมานะครับ คนเยอะมากครับตอนนี้ คนประมาณ 20,000 เกือบ 40 ปี
41 ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้แล้วนางเอกใหม่
พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ
อ่ะ
ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
จบแล้ว ได้ยินเสียงขนลุกเลย ปวดขี้
ฮะ
ปวดขี้
ปวดขี้ไม่ได้ด้วย
ทำไม
ส้มเต็ม
โอ้
กระแสวงกำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุขสิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
ขอบคุณนะครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวลูกสาวออกมานะครับ มาเนาะเมื่อคืนนี้เนาะดีใจด้วยครับ
เจ้าสิฮู้บ่
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เพชรทักมาอยู่ว่า
บ่ค่ะ
จะให้พ่อการอีกพวงหนึ่ง
ว่าตอนนี้
แน่
จะเป็นพวงมาลัยอยู่
คิดฮอดพ่อคิดฮอด
<laughs> ยินดีนำเด้อค่ะ
สี่แยกพวงละ20 บาท
<laughs>
ไอ้เพชรรักก็ดีดีเนาะเคยเห็นหน้าเลยเถอะบอก
ให้มาหาเส้นเพียง
บ่เคยค่ะ
จริงเหรอ
เคยได้เว้านำเลาแต่ตอนเลาโทรมาหาพี่กุ้งส่ำนั้น
ไอ้เพชร ไอ้เพชรส่งรูปมาให้บังในเด้อลูกสาวอยากเห็นหน้า
พ่อฮู้บ่ว่า
แล้วก็บ่เค
มันเหรอ
ยได้มีเฟซมี LINE นำเลาเลาบ่ได้เล่น
พ่อคือโลกนี้
แล้วโทรมาหาแต่พี่กุ้ง
บอก
ค่ะ
แสดงเขาบอกอย่างว่าน้องบุตร
<laughs> อาจจะแม่นค่ะ
เออ
บอกที่เขาอะไรยัง
โอ้อย่าถามแต่กินเบิด
พ่อไออุ่นคือตาหักแท้
เออ บอสขึ้นแล้ว
หนูสวยบ่คือมาดามบ่
สวยเหรอเนาะยังไงบอฟัวฝรั่งฮะ
<laughs> อยากได้อยู่ค่ะ แต่ว่าให้รวยเด้
โอ้ก็รวยแล้วเนาะ ไอโอนสวัสดีจ้าสวัสดีครับ นะ มาแต่สร้างแท้
เล่นใกล้บ้านค่ะวันนี้
ก็ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณเอลงมา
ตาสร้างให้
ขวบ9 เดือนครับ
ตกใจนะคนเยอะ
ตกใจเหรอลูก เห็นไหมสวยไหมชอบไหม
แม่นวะ กำลังงงอยู่คนคือหลาย
งงครับบ่เคยเจอ
ใช่เดี๋ยวรอคุยเดี๋ยว
ขึ้นเวทีเลยขึ้นเวทีเลย ครับ
ชอบไหมลูก
ขึ้นเวทีเลย
เดี๋ยวเราเจอครูเอก่อน
อันนี้
ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้โห เอาไปทั้งคนเข้าไปทั้งคนเข้าไปทั้งคน พระเอกน้องคู่คุณเด้อนี่บ่ธรรมดาเด้ ระวังระวัง
No.
ไออุ่น
น้องไออุ่นถ่ายรูปกับพี่ออหน่อยค่ะ
<laughs> งง
ขนาดแม่ยัง
3 อเลย
ไม่ให้อุ้ม
6 อนั่นนี่
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ สวยไหม
ยิ้มด้วยเลยลูก ยิ้ม
กำลังงงอยู่
6 อนั่นนี่
หนึ่ง
มานี่หันมานี่ลูกหันมานี่
หันมานี่งงนะสงสัยเนี่ยงง
สาวแล้ว
หกอ อุ๋งอิง ออมแอม ไออุ่น
มีแม่นบ่เสียนนท์คิดคือผมบ่ อุ๋งอิ๋งอุ้มเด็กน้อยผู้ใดบ่ให้จักคน
เออ
คิดคือผมบ่ ส่วนใหญ่ก็ต้องมีบ้างแหละ
เป็นบ่ล่ะ
ศิลปยา คุณหมอไปใส่
หมออยู่นั่น
โอ้เฮ้มันได้เห็นหนานะมันนี่เนาะ
เออ
เออเห็นหนานะมันนี่เนาะถากเอ้ย
เพลงพอมันปานใดสิปล่อยจักเทื่อ
เออเดี๋ยวพ่อยินไป โคเวอร์อยู่ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่
ไปลูกไป วันนี้มีลิฟต์ไหม
ก็ต้องทักไปหาอาภพว่าใส่ชุดสีน้ำเงิน ก็ทักหาพี่ภพ
อุ้งอิง อุ้งอิงพ่อ
นี่พี่หมอนี้ก็จะทักหาอาภพ
เออ
แล้วก็บอกว่า
มาเร็วเร็วเร็ว
ใส่ชุดสีน้ำเงิน
<laughs> มีฮาตลอดคอนเทนต์ตลอด
นี่แหละมาไล่พอได้เบิดขึ้นนี่แหละ
โอ้ย10 บาท
มากกับบ่เน้นมาไล่นะเน้นถ่ายคลิป
เออ
เออ เบิ่งแต่เล็กตวนพอบ่
เออ
นี่แหละได้เงิน10 บาทเอา
ก็ให้ลูกแหกมันให้ลูก
ได้มาไล่มาให้ลูกเบิดเลยคิดมึงเอาว่าเอา มี EDM อยู่ ที่พาไปใส่ เออเอา พอได้มาไล่มาให้ลูกเบิดสุบาทเลย
ได้10 บาท แม่น
มา
แหกมันให้ลูกสาวได้มาได้เท่าไรให้ลูกสาวเบิดแม่
ไปเฮงๆปังปัง
ปังปังบาทมานมานมาน
เงินมันอ่ะ
ได้แล้ว10 บาท
โชคเงินมันพอได้แล้ว
แหกมันนี่ล่ะ
นั่นแหละได้10 บาทอีหลีมัน เป็นแต่รวย
อีหลีเนี่ยบ่แม่นคอนเทนต์มันบ่เนี่ย
วัดใจจะได้ก็ได้10 บาทอีหลีเด้อละเพิ่นเอาเลย จะได้ตวนว่า
เนี่ยนั่นนี่แหละ
บ่มีแม่ยกบ่มีกระแสก็เอาล่ะ
คนมันมีกระแสกันนั่นนี่แหละ
เพิ่นบ่มีกระแสบ่มีแม่ยกกันจังซี่ล่ะธรรมดาแต่ย้อนเราสบายอยู่
เอาแล้วก็ไป
ใจนะครับ
กาฬสินธุ์ครับพี่น้องทางกาฬสินธุ์
คนนิยมฟังครับ คนนิยมฟังครับ
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ